สวัสดีครับทุกคนผมเคน แล้วในคลิปนี้เคนก็จะมาให้ดูว่าบางธีมที่เราดาวน์โหลดมาหรือติดตั้งมาเนี่ย มันต้องมีการตั้งค่าพิเศษที่ไปยุ่งกับตัวโค้ดนิดนึง ดังนั้นในคลิปนี้เดี๋ยวเคนจะมาสอนวิธีการปรับแต่งตรงนี้เพื่อให้เข้ากับธีมที่เราดาวน์โหลดมามากที่สุดนะครับ ตัวอย่างที่เคนจะให้ดูในคลิปนี้ก็จะเป็นธีมที่ชื่อว่า gutenberg ครับ ซึ่งเคนไปโหลดฟรีมา ทีนี้เมื่อกดใช้งานธีมไปแล้วเนี่ย ก็จะมีให้ติดตั้งปลั๊กอินนู่นนี่นั่น แล้วก็จะมีเมนูเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ด้านบน ติดกับหน้าควบคุมก็คือเมนูของธีมนี้ครับ โดยเมนูของธีมนี้เมื่อเรากดเข้ามา เมื่อเข้ามาหน้าเมนูของธีมนะครับ ก็จะเห็นว่ามีแท็บย่อยๆอยู่ ห้า อัน แล้วก็มีเมนูด้านซ้ายเนี่ยอยู่ สี่ อัน โดยที่เมนูด้านซ้ายเนี่ยก็จะอิงกับแท็บนี้นี่แหละครับ อย่างธีมของเขาเนี่ยก็จะมีให้ลงทะเบียนสินค้า แล้วก็มีกดให้ติดตั้งตัว demo ถ้าเรากดมาหน้านี้แล้วเว็บเราเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย เราสามารถกด Import เนื้อหาเข้าไปได้เลย เพื่อให้ไม่ต้องปรับแต่งอะไรมากกด Import ปุ๊บแล้วก็ใช้งานได้เลย ก็จะได้หน้าตาแบบที่เขาเซตมาให้แล้วเรียบร้อย ต่อมาแท็บที่สามก็จะเป็นแท็บ Plugin ของเขาที่เขาแนะนำนะครับว่า Plugin ของเขาเนี่ยควรจะติดตั้งอะไรบ้าง อันนี้เคนก็ทำการติดตั้งไปเรียบร้อยแล้ว ต่อมาจุดที่สำคัญก็คือจุดนี้ครับ จะชื่อว่าแท็บ System Status เมื่อเราเข้ามาแท็บนี้เราก็จะเห็นว่ามีบางจุดเนี่ยมันถูกคาดสีเหลืองอยู่แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ เราก็สังเกตแค่ตัวสีเหลืองนะครับ ว่าสีเหลืองเนี่ยเขาจะคาดว่าอันเนี้ยเรายังปรับแต่งไม่มากพอนะ ให้ไปปรับแต่งหน่อยนึง อย่างอันเนี้ยเขาบอกว่า ดับเบิลยู พี Memory Limit ตอนนี้มันเป็นแค่ สี่สิบ เมก แต่ว่าทางธีมเขาแนะนำให้ปรับต่ำสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมก แล้วสำหรับการ install demo ตัวนี้ครับ ควรจะปรับอย่างน้อย สองร้อยห้าสิบหก เมก แล้วก็เขาก็บอกวิธีการทำว่าให้เราไปประกาศนะในไฟล์ ดับเบิลยู พี คอนฟิก ดอท พี เอช พี แล้วก็เรียนรู้วิธีการทำได้จากตรงนี้ เราก็จะเข้าไปดูนะครับ เมื่อเข้ามาเราก็จะเจอภาษาอังกฤษแล้วก็โค้ดอะไรไม่รู้ที่เราไม่เข้าใจเลย แต่เคนจะให้ดูตรงนี้ครับ ก็ให้ดูตรงส่วนนี้นะ นี่โค้ดชุดนี้ ให้เราทำการก๊อปโค้ดชุดนี้ไว้ อันนี้คือวิธีการทำในเครื่องของเรา ไปที่โฟลเดอร์ wordpress ของเรา พอเราเปิดโฟลเดอร์ wordpress ของเราขึ้นมาแล้วเนี่ย ให้เรามองหาไฟล์ที่ชื่อว่า ดับเบิลยู พี config ครับ ตัวนี้ ดับเบิลยู พี config จากนั้นให้เราเลื่อนลงมาหาคำ define wp underscore debug จากนั้นให้เราวางตัวเมื่อกี้ลงไปแบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ ถ้าเราจะใช้เป็น install demo ด้วยก็ สองห้าหก ครับ จากนั้นอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ Copy แล้วก็กลับมาวางต่อกันเลยแบบนี้ ก็จะเป็น สอง ตัวชื่อว่า ดับเบิลยู พี underscore memory underscore limit ปรับเป็น สองร้อยห้าสิบหก เมก แล้วก็ ดับเบิลยู พี underscore max underscore memory underscore limit สองร้อยห้าสิบหก เมก เช่นกัน จากนั้นกดบันทึกครับ กลับมาหน้าเดิมกด refresh อีกหนึ่งครั้ง ทีนี้ก็จะเห็นว่าตรงเนี้ย ดับเบิลยู พี memory limit ไม่มีคำเตือนและ และก็เปลี่ยนเป็น สองร้อยห้าสิบหก เมกด้วย เราก็มาดูต่อครับ อันนี้ พี เอช พี time limit อันนี้เป็น เก้าสิบ ใช่ไหม แต่ว่าทางธีมเขาแนะนำให้อย่างต่ำเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้าสำหรับ install demo ด้วยก็ สามร้อย แล้วก็มีวิธีทำให้ เราก็กดวิธีทำเข้าไปดูครับ เขาก็จะมาตรงนี้ เราสังเกตตรงนี้ครับ editing htaccess ตรงนี้เราก๊อปโค้ดนี้มาเลย copy จากนั้นเราจะไม่ได้ใช้ไฟล์ ดับเบิลยู พี config แล้วนะ เราจะไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า htaccess ตัวนี้ จากนั้นบนสุดเลยก็ได้ เราก็วางไปเลย แล้วก็เปลี่ยนจาก หกสิบ เนี่ย เคนจะ import demo ด้วยก็ สามร้อย ถ้าไม่ได้ import demo ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ อ่า สามร้อย นะ กดบันทึกครับ กลับมา refresh ดูอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ โอเค เป็น สามร้อย แล้ว ต่อมายังมีไอ้นี้อีก พี เอช พี max input var recommend value หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เราก็กดเข้าไป จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ สังเกตตรง max input var มันจะตรงกับอันนี้ max input var แล้วก็ใช้เป็น .htaccess เหมือนเมื่อกี้เลย ก็ copy code ตรงนี้มาเลย จากนั้นกลับไปใส่ต่อตรงนี้ครับ เขาต้องการเท่าไหร่นะ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ แล้วก็ใส่เลย หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ แล้วก็กดบันทึกครับ อ่ะ กลับมาหน้านี้กด refresh อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ก็จะเห็นว่าระบบที่ธีมของเราแนะนำเนี่ยได้ถูกปรับแต่งเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็สามารถใช้ธีมนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้ว เมื่อกี้เคนทำให้ดูบนเครื่องของเรา แต่ว่าถ้าเป็น host จริงๆล่ะ มันจะเป็นหน้าตาประมาณไหน ตัว host ที่เราใช้เนี่ยปกติมันก็จะเป็น Direct Admin ใช่ไหมครับ แล้วก็เข้ามาที่ไฟล์ จากนั้นเคนจะเข้าลัดเลยนะครับ เข้าไปถึงไฟล์ WordPress ของเราเลย จากนั้นให้เลื่อนลงมาหาเหมือนกันเลยครับ ก็คือหา ดับเบิลยู พี config ตัวนี้ กด edit แล้วก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา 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 ก็จะเจอคำว่า ดับเบิลยู พี underscore debug ใช่ไหม อันนี้เคนก็ใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว แบบนี้ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วเราก็กด save as ครับ ตรงนี้ อีกไฟล์หนึ่งที่เราใส่ก็คือ .htaccess ตัวนี้ครับ ก็กด edit เลย จากนั้นก็จะเห็นว่านี่ ตัวนี้เคนใส่ไว้แบบนี้ เมื่อใส่เสร็จแล้วก็กด save as เหมือนกันครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นการใส่เซิร์ฟเวอร์จริงๆนะ โอเค เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย